สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนอีกครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ โอ้มืดค่ำแล้วมื้อนี้แต่ FC ที่ถามมาถามหามันว่าบ่เห็นไปถ่าย เดี่ยวทางฝ่ายเบิ่งแหน่พุ่นว่าต่างฝ่ายต่างมีภารกิจมีงานกันบ่ได้ถ่ายเลย เพิ่งจะได้มีโอกาสเข้ามาหานี่ครับผม เข้ามาหาเพิ่นก็เลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินต้อนรับ ขับสู่จักอีหยังไง
ขัวคันโคก
ว่าแต่เก็บอยู่บ้านผมจะมีได้จั่งใดยุงอะเนาะ นี่ครับโอ้ยเตา ถ่านเนี่ยนี่อันอย่างว่าเตาเขาเนี่ยนะไอ้ที่ว่ามหาเศรษฐีแม่นบ่ <laughs> เนี่ยเตามหาเศรษฐีครับนี่เบิ่งไว้ครับโอ้ยพุ่นน่ะ ถ่านนี่ก็ถุงเท่าไหร่นะ50
40
50
บ้านไหน 50 40
เท่าไหร่ 40 50นั่นนะ45นี่บ่ขาดหรอกเดี๋ยวนี้
40
เอามาเฮ็ดได้อยู่ประมาณ2มื้อ เรียบร้อยครับ เบิดซื้อเข้ามาอีก คนเผาถ่านดิเศรษฐี <laughs> คนซื้อใส่ดิ
คนบ่ทานนั่นสิตาย
<laughs>
เห็นว่าไฟไหม้บ้าน
โอ้ยเอ้าอันนี้
ไฟไหม้บ้านนี่ตัว
ผัดนี่คือมีแตง อ๋อนี่แตงก่อน
นี่แตงกล้วย
กล้วย นี่จะผัดกล้วยใส่ปลาช่อนครับผม เป็นเมนูเด็ดเพิ่นเลยมื้อนี้เพิ่นโชว์ฝีมือเด็ดเลย เพิ่นว่าเฮ็ดเด็ดเฮ็ดแซ่บเพิ่นว่า เดี๋ยวลองเบิ่งชมฝีมือครับ เดี๋ยวได้ เพิ่นอาบน้ำอาบท่าอยู่เพิ่นเพิ่งไปหาอยู่หากินมาครับผม กำลังหาอยู่หากินอยู่
ผู้ถามว่าอย่างรถหัวบ่บ่น่ะ อย่างรถหัวบ่น่ะ
โอ้ยเขาขี่จังซี่ละบ้านเนี่ย บ้านนี้เขาขี่กันจังซี่ละ
ตาย
เพิ่นว่าอย่างรถหัวเพิ่นว่า จักหัวหรือบ่หัวครับพี่น้องครับ นี่เราโอ้ยมืดค่ำ นี่เลยบรรยากาศ มืดมืดค่ำค่ำค่ำแท้ นี่ครับ มืดทั้งพี่ก็มืด พี่ก็มืดตึ๊บ โอ้ยุงไหลเลยล่ะ ยังตอนนี้ยังอันนี้อยู่เลยนี่ เก็บครบๆยกยังอะไรกี่
แล้ว
โอ้เหลือไฟคนนี้ครับ เดี๋ยวมันเลาะนานๆทีได้มาเราต้องมาเลาะเบิ่งกัน โอ้นี่ก็ยัง อันนี้ดิ่งพระสุธาดิเนาะ <laughs> นี่ครับดิ่งพระสุธาครับผมพี่น้องครับ
ไปกลับบ้านเขาเด้อ
กลัวจะได้แต่ละตัว ครับพี่ลีน่ะ
Okay. Yeah.
ได้ถึงจะว่ากลับเขาเฮ็ด
กวนประสาทหลาย
กับข้าวให้ซิมเบิ่งอยู่
เอาตังค์มา50 บาทจะกลับไปใช้กับไป
เออ
อยากสั่ง
กับข้าวยังไม่แล้ว
สั่งแค่นี้ยังอ่ะ
กับข้าวแล้วยัง
พาเพิ่นว่าเมนูเด็ดนี่นะครับพี่น้องครับหายากเด้ เรื่องเราหากินยากครับ นี่เป็นเพิ่นจะเฮ็ดเมนูเด็ดให้กินเดี๋ยวรอชิมเบิ่งครับ บ่ได้มานานแล้วครับผมโอ้ยเฮ็ดแต่งาน ต่างฝ่ายต่างเฮ็ดงานกันก็เลยบ่ค่อยได้มา นางก่อนเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับปลาอยู่
มันไม่ยังก่อน
เขียด ดิ่งพระสุธาเนี่ยนะ
โอ้
เออ ดิ่งพระสุธาแท้ๆนี่แหล้ว
น้ำมันหมูฮอนจานเดียวกับพ่อเลยเนี่ย
เออข้าวเหนียว โอ้ยยิ่งถ้าเฮ็ดแห้งวันนั้นน่ะโลละเท่าไหร่เนี่ย
โอ้แพงแพง
โลละ300มั้งน่ะใช่ไหมพี่ฤทธิ์
ขนาดเฮ็ดเสร็จเรามาต่างโลละ200
เออคุณน่ะ
เป็นโตกระโดดลงๆที่150
คุณน่ะ ขี่ข้าท้องอยู่นะ
แม่น ถ้าเฮ็ดขี่เฮ็ดใส่เรา200
ตาย
พวกเชียงรายมันบ่เฮ็ดขี้เฮ็ดใส่เลยมันพร้อมเฮ็ดก็เอาตากแดดก็ไปตากแดดแห้งแล้วก็มาทอดกิน
นี่นั่งนี่
มันจะกินได้จังไหนบ่ให้ขี้ให้ใส่
โอ้ย มันไม่เฮ็ดอีหลี
ข้างในมันกินสักก้อนหินสักกี่ขวด
จักเฮาก็กินกับมันไปซ้ำนั่นน่ะ
โอ้ยตายห่า
แล้ว
คุณน่ะ
ก็แซ่บของมันเนอะ
เออแซ่บตะคุบตะตักอ่ะ
เอา นี่นั่งนี่
เออ อันยาวใส่รสดีแล้วก็ไปทอดโอ้ยขี้ขาไม่ว่า
มันกินเข้าไปสัก เขียดมันกินตัวเลขไปเดือนตัวเดือนมันก็กินตัว
นานๆที่ได้สัมมนากันครับพี่น้องครับนี่ครับเดียวมาแล้วเดียวมาแล้วที่ถามหากันนะโอ้บ่มีเวลามาไทยอีหลี ก็เรื่อง ตัวหนึ่งก็เฮ็ดงาน
ฮะ ใบเบาให้รู้ใบเบาใช่ไหม
นี่มาดู
ส่วนเพิ่นจะโซ่เพิ่นจะโซ่ปลาไหล
ไหน เดี๋ยวก็โชว์ไม่โชว์
เอามาดูมาดูนี่
ดูมันมีตังค์ซื้อพรุ่งนี้ค่อยมีตังค์ซื้อ
เป็นยังไงนะพ่อนี่บ่ฮู้จักคน
<laughs> มามานั่งมานั่ง
ถ้าบ่คน ปากหูเขียวเลยน่ะ
เออ มานั่งพี่มานั่งพี่ตัว
ปากหลอกท้องก็บ่แม่นหรอก
อย่าไปจุนจ้านกับเขาเขาเฮ็ดกับเขาเราอย่าไปจุนจ้านกับเขาเถอะนะ
แล้วเขา
หัวตลอดแลไปทั่ว
เออ
แล้วเขามาแล้วบนที่ผายเลย
เออ
ไอพี่เด้อกินแกงอะไรเด้อ
พูดอ่ะ
กินแกงอะไรกัน
<laughs>
มารถมา
พูดน่ะ <laughs> จ่ายแล้วมันบ่จ่ายหรือยัง
ได้
<laughs>
เนี่ย
เดี๋ยว
มาเที่ยวบ้านกับเขาก็ซื้อกินเลย
โอ้ย
อ้าวของฟรีมีตรงไหน
เออ
เดี๋ยวไปเมืองเอิ้นก็ 500กูก็เบิด500มองนี่50 บาทเล่าเล่าเล่าอีกว่าจะหยุด
เว้าดังเลยยังได้ยินอีกมาอีกเนาะ โอ้ยอลิสอย่าว่าเลยลิส มาข้างน้ำมันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยสูตรเด็ดของเพิ่นเลยเนี่ย แต่ยอมรับว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่ต้องห่วงเลยนี่ครับ โอ้โห แค่กินนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย กินเครื่องแกงนี่ หอมหอมมากๆครับ นี่เลยครับสูตรเด็ดของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อเพิ่นแต่เพิ่นบ่เฮ็ดขายหรอกเพิ่นว่าแค่เฮ็ดกินก็พอแล้วเพิ่นว่าให้ลูกให้เต้าให้หลานกินว่า
ไปวัดต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่เด้อใส่เสื้อนี่ไปบ่คือ
นายก็จานร้อนไว้เด้อ
มาอาบน้ำบ่
แล้ว
นายก็จานร้อน นายก็จานร้อนไว้
นายกระจานร้อน
นี่ครับพี่น้องครับโอ้ย
อาบน้ำ อาบไปยามเหือง
เอาเพิ่นเลิกงานมา
เหงื่อออกเพราะปั่นอหย่างนี้
เพิ่นอยู่บ้านเนี่ยเพิ่นก็อาบโลดแล้วเพิ่นน่ะกินข้าวแล้วถ้าเพิ่นปกติเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นกินข้าวแล้วเนี่ย
โอ้นี่ ปกติเลยไม่ได้อยู่บ้าน
บ่ปกติ
มันเป็นเดียวก็คือว่า
แต่ แล้วปกติคือ กินข้าวแล้วบัดเนี่ยสั่นหัวงึกๆๆแล้ว
วานบ่ไหววาน เราบ่กินแล้วบ่ไหวตัวบ่ไหววาน
คือเจ้าไหนให้กินบ่อย
โอ้กินตั้งแต่มือแห่เทียนยันถึงหลังแห่เทียนยันผู้ตาย
โอ้ยโอ้ยสร้างเหลืออยู่เป็นคนนี่เนาะมาทีนี้
เกือบบ่เหลือไปแล้ว <laughs> เบิ่งสภาพเราตั้งแต่เพิ่นน่ะออกจากบ้านผู้ใหญ่พุ่นน่ะเพิ่นโอ้ยเจอเขามอมหมดที่เพิ่นมาทีหลังเขา <laughs> แต่ก็มากับเฮานั่นล่ะแต่เฮาหนีเด้อ ว่าเพิ่นบ่ได้หนีเด้อประเทศเนี่ยมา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 พุ่นน่ะเขาล็อกคอตินี่ครับพี่น้องครับ
พอรูปรอพอรูปงาม
อันนี้ผัดก็เนาะผัดเครื่อง ให้หอมกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวตัวไปนั่งเป็นผู้
เดี๋ยว เอา
ประท้วงผัวเด้พวกคุณเนี่ย
โอ้ยระวังเถอะผัวเขาจะมากระทืบนาโตเอาแล้วบัดนี้
นี่
กล้าก็เขาบอกว่า
นี่ครับ ใส่ไปแล้วครับเนื้อปลา
สมน้ำหนาเลยเด้อ
อู้ ผัดปลา
เป็นอีหยังล่ะตะลิดด่าเอ้ยโดนตีนผัวเขาแล้วไปนั่งกับเมียเขาอ่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ
กล้าก็ตัวผัวอยู่ไหน
หอมหอมครับพี่น้องครับ หอมมากๆ
ตายหาเด้อเจ้า
เพราะว่าใส่กล้วยอ่อนผมเด้อนี่ครับ เดี๋ยว นี่เลยครับกล้วยอ่อนเลยครับผม
โอ้ยเอาพวกนี้ย้ายแล้วเขาจะมาเช่าห้องอยู่ดีเด้อเดี๋ยว
คุณนะ แล้วแต่ที่เว้าไป นี่ครับปิดฝาไปก่อนครับตอนนี้ครับปิดฝาไปเรียบร้อยเดี๋ยวจะใส่ผักต่อไปครับตอนนี้รอให้เดือดก่อนครับผม
ว้า ไอ้ตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยอะไรให้ตัวต้องตัวเป็นผู้หญิงต้องเก็บเงินเก็บตัวแล้วแต่ว่า เห็น
เดือดแล้วครับพี่น้องครับจะใส่กล้วยแล้วครับผม
ฮะ
ไม่ตอนนี้
เห็นผัวไปที่ไปตามผัวนั่นไม่แนวเว้ย
อ้าว
โอ้กล่อง
เป็นคนกับผู้ชายเหรอสนะผู้หญิงมันเป็นคน
มันแกว่งครับ
เอาเฮ้ยตัวเป็นผู้หญิงตัวต้องรัก
เดือดแล้วครับพี่น้องครับ อลังการครับผม นี่นะครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ บ้านนอกบ้านนาเด้อผัดปลาไหลครับหรือผัดเอียน ผัดปลาเหนียวเนี่ยครับผม
บ่แม่นว่าลูกน้อยๆแล้วเป็นยายคนแล้ว
นี่ ผัดเอียนครับ เดือดโอ้ผัด
อีก 2-3 เดือนก็จะเป็นยายแล้วบัดตัวเนี่ย เอ้า
เครื่องหอมแท้ๆครับผมพี่น้องครับ
ลูก นุ่มเด้กำลังท้องได้4-5 เดือนแล้ว
ใส่ใบมะกรูด
มีใครเมียมึงแน่
เมียกนุ่ม
นี่ครับผม
บ่ฮู้จักก็ยังฮู้จัก
บ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้
บักนุ่มอ้ายบักไหนไง
ฮู้ แต่ฝ่ายใน บ่ฮู้ดอก
นี่ว่าน่ะมันบ่ค่อยได้อยู่นี่มันเฮียนมันก็พอมันเฮียน
ขนาดโตนุ่มเองแท้ๆนี่ยังบ่ฮู้เลยมั้งเพิ่นก็บ่ฮู้เลยมั้งฮู้แต่ข้างในนะเพราะมันเล่นกัน ชอบเล่นกันหยอกกันเด้
พอมันเฮียนจบม.6 อยู่บ้านโตมันก็ไป ต่อ
หอมครับพี่น้อง
ปริญญาอยู่พุ่นเลย ปริญญาวิวัฒน์โลด
นี่ครับผม
นี่แบบว่านั่นน่ะได้เฮียนจบหลายกว่าหมู่
เหลืองอ๋อย นะครับสวยงามมากๆครับผม สุกละเดี๋ยวจะมีการใส่ผักใส่กล้วยแล้วครับพี่น้องครับ
บอกนั่น
สูตรเพิ่น สูตรอีสานบ้านเฮานี่แหละครับบ่ต้องหยังวิถีพิถันนะครับมีหยังก็ใส่ไปโลดครับความแซ่บความนัว
แย่ขยันให้กับเขากับป่าเนาะ
อ้าวบ่ถ้าบ่เฮ็ดแล้วจะเอาใส่กิน
ปานนั้นผัวก็ยังบ่อยากให้อยู่นำอยู่เนาะ
เออ ปานนั้นก็ยังสิหาแต่เมียใหม่อยู่นั่น
<laughs> เอาเมียไหมเอาเมียใหม่อยู่นะใส่กล้วยลงไปแล้วครับกล้วยดิบครับพี่น้องครับนี่ครับ สูตรอีสานบ้านเฮาของแท้เลยต้องมีกล้วยครับกล้วยดิบใส่เข้าไป มีใบยี่หร่ามีใบกะเพราก็ใส่ลงไปครับมีใบหยังก็ใส่ลงไปครับผม
โอ้มันก็ถึงมันใส่ใบลาใส่ใบกะเพราใส่ใบลาที่กูอยู่
รับรอง ใบกะเพราผสมผสานโอ้ได้เบิดเลยนี่ ผัดนี่ได้เบิดแหละ รับรองไปเลย แซ่บขนาดแค่นี้ก็กินออก
ไอ้ที่ตลาดนั้นแม่งชอบแกงผลกระกบอีกาเนี่ย
นี่เหรอ
ไอ้แกงปลาไหลน่ะ
นี่ครับเดือดเดือด
มันสิผลได้จังได๋
คนได้
เอากับเขาหยิบเขาก็ใส่ล้มๆคะๆกันไปแล้ว
ตัวแกงปลาไหล
แกงผลกระกบไปเนี่ย
ตัวซื้อแกงปลาไหลเอาแกงกบมาให้
ไว้ก็ไปเอา
เอามันแกงคั่วกันเนี่ยแกง
ผสมเนาะ
เอาผสมกันน่ะ
อยากไปสร้างของแต่
ใบยี่หร่าครับผมพี่น้อง ในวางเนี่ยในเว้นวางนะปกติ มาโอ้ก็ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เว้ยทุกเสาร์เลยไหมตายคำมืดทุกมื้อทุกมื้อบอกเขาตอนแรกเขาว่าจะมาหลายเทื่อแล้วล่ะ FC มันถามหาเดียวท่าปากเนี่ยไม่เห็นไทยมึงจักเทื่อนะ
เอามาแต่บ่เจอเวียนบ่ว่าง
แม่นบ่บักลิดไสบ่ว่างอ่ะบักลิดไหน ลิดไหนมันบ่ว่าง หึ ลิดบ่เอ๊ะว่าไง ป้าลิดหนึ่งป้าลิดสองว่าป้าลิดเป็นว่า
เนี่ย พี่น้องครับ เขียนอเตาะเลยประเทศนี้ ใส่ผักไปครับประเทศนี้ใบยี่หร่าครับผม คุณนะครับ คักปันได้ประเทศนี้ ปิดฝาครับปล่อยเดือดเลยพักนี้ เรียบร้อยครับผม สวยงามประเทศนี้ เดี๋ยวปิดฝาแล้วเดี๋ยวรออย่างเดียวเลยครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมเสร็จแล้วครับผม
แต่กูก็บ่ได้ ก็มีมาหรอก
นี่ครับ สวยงามมากๆเลย
ก็การปลูกไส้
ใส่กล้วยอ่อนไปได้เนี่ยครับ ใส่กล้วยอ่อนใส่ใบยี่หร่าครับผม เอาชิมนี่ไหม เออ โอ้
ว่า
ถึงใจบ่เพื่อนน่ะ พ่น <laughs> พ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
ฮ้อนหรือเป็นหยังฮ้อนเบาๆแต่
เออ
แกงเรื่อยละ
นี่ครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ
เพราะว่าคนที่ว่าเขากินแล้วแบบเขาเนี่ยเขาก็เฮ็ดแก๊สเขากิน
โอ้โห เดี๋ยวชิมเบิ่งชิมให้เบิ่งครับ
พวกนี้พวกนี้ที่พวก พวกนี้แกงไปเรื่อย
ถ้าแกงอะไรก็บอกไปส่งบ้านเขาโลด
สวยงามมากๆเลย มันบ่ได้เหมาะกับไอ้นี่หรอกนะบ่ได้เหมาะกับกิน กับข้าว
หมอกินกับเรา
หมอกินกับข้าวเอ้ยกินกับเหล้า
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ต้องแข่งกับตัวเองแล้วครับ